ขออีกที ป้า <laughs> ป้านึก โอ้ย กว่าจะได้กิน โอ้โห หยาดเยิ้มหยดย้อย หยาดเยิ้มหยดย้อย กินก่อนละนะ มีความสุขกับการกิน ป้าปูรีวิวไก่ย่าง แถววัดดอนยายหอมนะคะ เลยวัดดอนยายหอมมาหน่อย อร่อย อยู่ข้างทาง รสชาติเข้มข้น กินไก่ย่างกัน กินไก่ด้วยค่ะ น้ำจิ้มไม่ต้องเลยอ่ะ ข้าวเหนียวหน่อย